เด็กไทยเนาะบางทีอาจจะถูกหล่อหลอมมาว่าแบบว่าเราต้องรักพ่อแม่ พ่อแม่คือ พระของลูก พ่อแม่คือพระในบ้านนะนั่นนี่นั่น แต่มึง มึงทำตัวให้มึงเป็นพระหรือพระพรหมของลูกหน่อยดิ เราเป็นพ่อเป็นแม่ เราต้องมีหน้าที่ให้ความรักความเมตตากับเขา คุณต้องเป็นพรหมจริงๆป่ะ ไม่ใช่เราสักแต่ว่ากูวางอำนาจเลยว่ากูเป็น เหนือสุดในบ้าน แล้วมึงต้องยอมกูนะ แล้วกลายเป็นว่าเด็กกลายเป็นติดคำพูดที่ว่าแบบเหมือนถ้าเราไม่ทำดีกับพ่อแม่แล้วเราจะบาปไหม เราจะนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ติดกรรมที่ความคิดเขาเอง เพราะ mindset ที่คุณใส่ตามวัฒนธรรมไทยที่แบบหล่อหลอมมาแบบเนี้ย เด็กก็จะคิดแล้วว่าแบบโอ๊ยตายแล้วกูทำไม่ดีกับพ่อแม่กูเถียงพ่อแม่ปากจะเท่ารูเข็มอะไรต่างๆนานาน่ะ เกิดความกลัวในใจเขา และมันเกิดการติด เป็นความรู้สึก ซึ่งความรู้สึกนำมาซึ่งการกระทำ ดังนั้นเท่ากับว่าถ้าเขาติดความรู้สึกที่ว่ากูจะปากเท่ารูเข็ม กูเถียงพ่อแม่ กูนั่นนู่นนี่กู เขาก็ไม่กล้าเถียง เก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างใน กลายเป็นคนที่ไม่เคยพูดความรู้สึกออกมา หรือไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็น อะไรอย่างเงี้ย มีกลายเป็นความเป็นพฤติกรรมของเขาอีกบานปลายไปใหญ่ และแถมเขาก็ไม่เคยเถียงพ่อแม่ด้วยนะ ดังนั้นเท่ากับว่าความรู้สึกของเขาไม่เคยได้ถูกรับฟัง ไม่เคยได้ถูกได้ยินเลย เขาต้องยอมเราตลอดอยู่อย่างเงี้ย บานปลายไปหลายเรื่องอะ ทั้งตัวเขาเอง ทั้งความติดปมตรงนั้นอีก ที่เขาต้องมานั่งเจ็บปวดว่ากูตกนรกแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่เถียงปุ๊บกูตายแล้ว กูกลายเป็นลูกทรพี กูกลายเป็นเด็กอกตัญญู หรือต่อให้เขาไม่เข้าใจตรงจุดนั้น เขามาเคลียร์กับนิกกี้ มัน มันปลดล็อกแล้วไง มันไม่ต้องคุยกับพ่อแม่แล้ว ตั้งแต่คุยกับนิกกี้จบเลย ซึ่งณวันนี้ที่พ่อแม่ทำ พ่อแม่ก็เป็นพ่อแม่ที่อกตัญญูเปล่าวะ ลองเช็คตัวเองนิดนึง คุณทำหน้าที่พ่อแม่แต่ว่าคุณสักแต่ว่าเป็นพ่อแม่แล้วเหนือทุกอย่าง เหนือทุกความรู้สึกใครก็ตามที่เป็นเด็กกว่ากูคนนั้น ต้องเป็นผู้แพ้ ลืมไปเปล่าว่าเขาก็มีหัวใจนะ อ่ะ ใครที่มีปัญหาอยากที่จะช่วยให้ลูกตัวเองแบบไม่มีปัญหาแบบเนี้ย มาคุยกับนิกกี้โดยตรงดีกว่านะ ทัก ไลน์ ไอ ดี ข้างบนกระดานเนาะ ใครที่อยากศึกษาเรื่องเกี่ยวกับลูกเนาะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ มันเราไม่ได้ใส่บ่าแบกหามอยู่แล้ว ดีกว่าเราไม่รู้ เพราะความไม่รู้แม่งแพงกว่าความรู้อีกนะ